สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภเนาะในช่วงเดือนของ กันยานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับดูมีไลน์ที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วย แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog นะครับ Pick a Card ดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่จะทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับเดี๋ยวก็จะทำดวงรายสัปดาห์ให้นะไม่ต้องกังวลนะครับแต่ขอเริ่มที่ลัคนาก่อนนะครับเพราะดวงรายสัปดาห์ก็ถือว่าช้าไประดับหนึ่งทีเดียวนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะรีบแจ้งมาให้ทุกท่านเลยนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาว พฤษภเนาะโอเค Judgment ขึ้นมานะครับ Three of Wands ขึ้นมา Queen of Cups นะครับ อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม พอเป็นดวงรายเดือนเปิดหน้าไพ่คือใช้เวลาไม่นานนะครับแต่พอเป็นดวงราย เดือนที่เป็นเรื่องความรักความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อน <laughs> เราต้องบอกก่อนเลยว่าความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ King of Wands นะครับ King of Cups ไพ่ขึ้นค่อนข้าง โอเคเลยทีเดียวนะครับ Justice ขึ้นมา Page of Pentacles ขึ้นมา and the last one is Six of Cups ขึ้นมาแนวโน้มค่อนข้างไปในทางที่ดีนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคุณจะเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากจากสิ่งที่คุณทำไม่ว่า คุณจะทำงาน สายอาชีพอะไรก็ตามนะสำหรับชาวพฤษภเนาะณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคมากๆในหลายๆคนน่ะมีในเรื่องของการที่บางที แต่งานพุ่งเข้าชนนิดนึงนะต้องบอกก่อนเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณกำลังโดนได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับด้วยความที่ต้องยอมรับว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างเห็นศักยภาพมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะมันมีเหมือนโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆงานกิจการงานอะไรก็ตามนะครับต้องบอกก่อนว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างให้ เห็นความสำคัญและเห็นความสามารถคุณแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะอาจจะมี ผู้ใหญ่บางคนที่เขาไม่ใช่ไม่ชอบคุณหรอกแต่บางทีอาจจะมีการที่แบบ ปรามคุณได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีอาจจะด้วยคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ชอบอาจจะมีการในเรื่องของการปาชดากันด้วยอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับมีเหมือนกันนะในเรื่องของการปาชดากับคนเนาะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไฟได้เท่าที่จำเป็นนะครับดูค่อนข้างจริงๆชาวพฤษภค่อนข้าง เวลาได้สู้ รบปรบมือเนาะเพื่อเชื่อมั่นว่าเพื่อแสดงจุดยืนเนาะว่าเราสิ่งที่เราทำอยู่ทำถูกนะครับก็เป็นคนที่ไฟ หนักหน่วงเหมือนกันนะสำหรับชาวพฤษภนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไฟได้เท่าที่จำเป็นแล้วกัน เพราะเราก็คงไม่อยากเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเข้าใจใช่ไหมครับ เพียงเพราะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะ เพราะบางทีเราต้องมานั่งเก็บรายละเอียดทุกเรื่องบางทีเราก็คงไม่ไหวเราเหมือนกัน แล้วเดือนนี้โดบอกเลยว่าชาวพฤษภมีอะไรให้คิดเยอะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามีอะไรให้คิดเยอะ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากการที่บางทีเราใช้เวลากับความคิดค่อนข้างเยอะทีเดียวมากๆเลยแหละ เพราะด้วยความที่อาจจะด้วยภาระงาน อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่าง หน้าที่ความรับผิดชอบ อาจจะเรื่องส่วนตัวด้วย หรืออะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้เนาะ มันทำให้คุณค่อนข้างหนัก มันทำให้คุณหนักในเรื่องของการที่ต้องคิดเรื่องนั้น ต้องเอาเรื่องนี้มาใส่ แล้วอยู่ๆเอาเรื่องงานก็แถมจะได้งานใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย หรือโปรเจกต์ใหม่ๆอีก หรือเจ้านายเห็นชอบมอบให้น้องอีกอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันก็คือจะมาเรื่อยๆ มันก็เลยลึกๆอ่ะคุณก็มีเรื่องให้คิดเยอะเหมือนกัน แล้วบางทีอ่ะคุณอาจจะไม่ได้สามารถที่จะปรึกษาใครได้ทุกเรื่องด้วย อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เพราะถ้านั้นถ้าเป็นไปได้เคลียร์เป็นเคส by เคสไปแล้วกัน ถึงได้บอกว่าไม่อยากให้ลงอารมณ์กับบางเรื่องไปเยอะนะครับ เพราะว่าเหมือนคุณก็จะดิ่งไปเลยเหมือนกันในบางครั้งเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากการที่บางทีพยายามทำให้ตัวเองเป็นกลางครับ วิธีแก้ปัญหาคือทำให้ตัวเองค่อนข้างสดใสแล้วก็เป็นกลาง ว่ากันตามเหตุตามผล ถ้าเราผิดจริงๆยอมรับผิดแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่คุณทำผิด แต่ถ้าคุณไม่ได้ผิดก็อย่างที่บอกกับไฟเท่าที่จำเป็นนะครับ บางเรื่องก็อย่างที่บอกว่าลึกๆคุณก็อยากปล่อยผ่านมั้งแหละ แม้ว่าบางทีคุณก็ไม่ได้ชอบทุกเรื่องหรอก แต่บางทีคุณก็รู้สึกว่าอยากปล่อยผ่านบ้าง ในบางอย่างที่เขามานั่งสติ๊กกับเราอาจจะเป็นด้วยบุคลิกการสไตล์การทำงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเขาอาจจะแบบ มีทั้ง happy แล้วก็ไม่ happy เนาะ แต่โดยรวมชาวพฤษภอะเท่าที่โดสัมผัสจากคนใกล้ชิดเนาะ จริงๆชาวพฤษภเป็นคนที่ลึกๆละเมียดนะ ละเมียดละเอียดทุกเรื่อง ค่อนข้างเป็น perfectionist บางในระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ทีเนี้ยโดมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะด้วยหลายๆเรื่องเนาะในช่วงเดือนกันยา มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องปล่อยบ้างละ ปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับไม่อยากให้เก็บออกมาคิดทุกเรื่องประมาณนั้นเลยนะครับ Three of Swords มันมีในเรื่องของทัศนคติกับเพื่อนร่วมงานจริงๆ คืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละ ซึ่งบางทีเราเบื่อนะ เราเบื่อจริงๆกับการที่แบบ ลึกๆอ่ะเราก็แบบเราก็ ดื้อเนาะ เราดื้อในสิ่งที่ถูกอ่ะ เราดื้อในสิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่า บางอย่างอย่างที่บอกแหละ มันก็คงมีต้องมีบ้างแหละเนาะกับการที่จะไฟท์หรืออะไรก็ตาม แต่ ดูมีความรู้สึกว่าคุณ คุณจะทำในสิ่งที่มันทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นและทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย และแถมว่าคุณเอาชนะเรื่องจิปาถะอย่างที่โดบอกข้างต้นได้หมดเลยนะ จริงๆ แล้วคุณทำได้ทุกอย่างครอบจักรวาลจริงๆ บางคนเกี่ยวกับงานต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษางานที่เกี่ยวกับให้ความรู้คนเป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นงานที่เกี่ยวด้านวิชาการงานอะไรอย่างเงี้ยหรืองานที่เป็นลักษณะของการที่บางทีอาจจะต้องใช้เวลากลางคืนในการทำหรือการที่ต้องแบบใช้เวลาอยู่ส่วนตัวใช้เวลาอาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นอะไรก็ตามเนาะใช้เวลาส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะครับ งานออนไลน์ก็ได้นะงานที่เป็นต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาก็ได้แล้วงานที่เป็นลักษณะของ การเงิน งานพวกแบบ โอ้โหงานที่แบบต้องบินข้ามประเทศอะไรเงี้ยมีเหมือนกัน หรืออาจจะโดนมอบหมายให้คุณไปทำงานอะไรที่แบบเป็นระยะไกลๆด้วยก็มีเหมือนกันนะครับ การเงินเนาะ Two of Swords ขึ้นมา การเงินเนาะช่วงนี้เหมือนกับว่าลึกๆก็อยากให้คุณเซฟตังค์ไว้บางจุดบางช่วงเหมือนกันนะครับ มีรายจ่ายกระทันหันเยอะเลยแหละสำหรับชาวพฤษภเนาะ Nine of Cups ขึ้นมา จริงๆเพราะมันเหมือนกับว่า The Wheel of Fortune โอ้แต่มันก็มีโชคเข้ามาเรื่อยๆอยู่คือเหมือนกับว่าคุณอะพยายาม strict ในเรื่องของการเงินซึ่งบางทีมันอาจจะมีบางช่วงแหละที่ อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนก็ได้นะที่แบบคุณอาจจะเผลอ ปล่อยไปนิดเดียว แต่ความหายนะมาเยือน <laughs> ในเรื่องของการเงินเนาะในช่วงกันยาเนาะต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนก็ได้ครับคือบางทีมันอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายกระทันหันนะซึ่งบางทีคุณก็อาจจะไม่ได้ตึงช่วงนั้นด้วยในเรื่องของการเงินไม่ได้ control ในเรื่องของการเงินมันก็เลย เสียไปโดยอาจจะเปล่าประโยชน์ด้วยนะซึ่งถามว่าคุณก็จะกลับมาแบบ handle มันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงคาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะได้อันนี้ด้วยนะครับ สุขภาพเนาะ muscle pain แพ้ภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้ขนแมวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่มาเต็มนะครับ <laughs> มาเต็มเลยแหละ มาเต็มมาเต็มมาเต็มโรคพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่คุณเคยทำอยู่แล้วนะครับอาหารการกินอาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะอาจจะต้องระวังนิดนึงอะไรที่ไม่เคยกินแล้วมีความรู้สึกว่า อยู่ๆก็เกิดอุตริอยากกินขึ้นมาอันนี้ก็ต้องดูดีๆเนาะสะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการทานน้ำอะไรบางอย่าง ของมึนเมาก็ต้องดูดีๆนะครับ แล้วก็เป็นการพักผ่อนนอนหลับ ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายอาจจะสั่งให้พักได้นะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถนอมตัวเองนิดนึงนะครับและช่วงนี้ก็ โรคระบาดก็เยอะนะครับก็ดูแลตัวเองนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะไพ่เอาละขึ้นเนาะอยากบอกอะไรชาวพฤษภบ้างนะครับ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเนาะดูนะดูบอกแล้วแหละดูบอกแล้ว <laughs> แต่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะบางท่านบางทีก็ อาจจะโดยเฉพาะดวงความรักอะบางคนก็ skip มาเลยอะไรเงี้ย skip ช่วงเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยอ่าน intro ไม่ค่อยฟังช่วง intro เท่าไหร่ ไพ่ Oracle 4ใบนะครับ อยากบอกอะไรบ้าง Be spontaneous บางอย่างอ่ะ อย่างที่บอกจริงๆ ก็ปล่อยมันไปเป็นไปตามธรรมชาติของมันอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ เพราะบางอย่างคุณก็ต้องยอมรับนะ คุณ handle ไม่ได้ทุกเรื่อง คุณก็คนเหมือนกัน ใช้คำนี้เลยนะครับ ว่าคุณก็คนเหมือนกัน เพื่อนร่วมงานคุณก็คน ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเขาแล้วอะครับ มันไม่มีอะไรเกินสิ่งที่ คุณ ปล่อยได้ทุกเรื่องอะเขาเรียกว่าอะไรวะ โดก็ใช้คำพูดไม่ถูก คือมันเป็นลักษณะของการที่ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของเขาอะ เหมือนคุณไม่ต้องพยายามทำให้มันรู้สึกว่า มันฉีก มันแตกต่าง มันเหนื่อย มันเหนื่อย กับเรื่อง toxic บางเรื่อง ประมาณนั้น เพียงแค่คุณเข้าใจธรรมชาติอย่างง่ายๆที่สุดของเขาเท่านั้นเลย นะครับ Inner Truth นะครับ บางเรื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีทางออกของมันแหละ เพียงแต่ว่าคุณจะค่อยๆหาให้เจอหรือเปล่า และบางอย่างอ่ะต้องใช้เวลา บางอย่างอาจจะไม่ต้องใช้ บางอย่างอาจจะเป็นเรื่อง simple ง่ายๆ หรือบางทีถ้ายิ่งเรารู้ธรรมชาติของเขา เราจะเข้าถูกจุดอะมากขึ้น เหมือนเราจะเข้าใจแล้วเราสามารถที่จะดักทางโดยที่ ทำแบบ คุณไม่ต้องเสียอะไรจาก สงครามประสาทครั้งนี้ เข้าใจเนาะ ใบต่อมานะ Make a wish สร้างปาฏิหาริย์บางอย่างให้ตัวคุณเองครับ บางครั้งอ่ะเราไม่สามารถที่จะไม่มีใคร healing เราหรือเข้าใจตัวเราได้ดีเท่าตัวเราเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลย บางครั้งอ่ะมันอาจจะเป็นด้วยความที่อย่างที่บอกเนาะ ทัศนคติเรากับคนรอบข้างอ่ะ ถ้าเปลี่ยนที่เขาไม่ได้เปลี่ยนที่เราดีกว่า ท่องไว้แค่นี้ครับ ถ้ามันมีความรู้สึกว่า worst case ที่สุดเลยนะ กับการที่ต้องอยู่กับคนหมู่มากเนาะ หรือแม้กระทั่งตัวเราบางทีที่เราฮิลอะไรบางอย่างไม่ได้ ขอให้รู้ไว้นะครับว่าไม่มีอะไรเข้าใจเราและฮิลตัวเราได้ดีที่สุดเท่าตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ในเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่สำหรับชาวพฤษภ ใบสุดท้ายเนาะ gratitude and appreciation บางครั้งปรึกษาคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจหรือว่าให้คำปรึกษาเราได้เพื่อนคนรักแฟนพ่อแม่ได้หมดเลยนะครับในช่วงเดือนนี้เนาะแล้วก็ให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำหรือ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองทำเป็นลำดับแรกยืนให้มั่น ถ้าเขาไม่เปลี่ยนความคิดหรือเป็นการที่บางทีเราโน้มน้าวเขาว่าเอ๊ะแบบเนี้ยมันดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราพยายามเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยจุดยืนคุณมั่นคงและถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราปรับจูนเต็มที่แล้ว เพื่อเขาหมดแล้วอะไรเงี้ยทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรเงี้ย ถ้ารู้สึกว่าขนาดนั้นแล้วเขาไม่เปลี่ยนก็ช่างเขาเถอะ <laughs> ก็ช่างเขาเถอะมันก็ถือว่าเรา ทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองเนาะ ประมาณนั้นอะ แล้วมันทำให้เราปล่อยวางอะไรบางอย่างได้มากขึ้น เขาก็เป็นอย่างนี้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยขอบคุณนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตนะแล้วไปเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ